สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่ 7 นะครับ มกราคม 2021 นะครับ เวลาตอนนี้นะครับก็นะครับ7นาฬิกานะครับ4นาทีนะครับ ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ ประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมานะครับดูนะครับปรากฏการณ์ตลาดนะคริปโตเคอเรนซีนะครับ top 10 นะครับ แล้วก็จะมาวิเคราะห์นะครับราคา Bitcoin นะครับต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ แล้วก็จะมีแถมท้ายวันนี้ให้นะครับ ก็จะมีมาดูนะครับวิเคราะห์นะครับ Ethereum นะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามานะครับ แล้วก็อยากทราบนะครับตอนนี้ว่าเทรนด์ของ Ethereum นะครับ แล้วก็ปรากฏการณ์ราคานั้นเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เราก็จะมาแกะรอยทั้ง Bitcoin และก็ Ethereum กันนะครับครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับช่อง Channel ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆนะครับที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้วก็ Bitcoin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านนะครับ Fundamental นะครับ ปัจจัยพื้นฐานนะครับ ซึ่งเรามีนะครับข้อมูลเชิงลึกนะครับจากต่างประเทศนะครับ ด้านของนะครับ Technical Analysis นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกๆ subscriber แล้วก็ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ แล้วก็ทุกไลค์นะครับ เอาละครับ เราเข้าไปดูนะครับปรากฏการณ์ตลาดกันก่อนครับใน Market Coin Market Cap นะครับ เราจะมาดู Top 10 นะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับว่านะครับมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับ อันดับหนึ่งนะครับก็ยังเป็น Bitcoin อยู่นะครับ ก็ขึ้นมาประมาณ 3.0% นะครับจากเมื่อวานนะครับเทรดอยู่ที่ราคา 34,548 US ดอลลาร์นะครับ Market Cap อยู่ที่ 651 billion นะครับ อันดับ2นะครับก็เป็น Ethereum นะครับ เมื่อวานนะครับก็ขึ้นมา 5.26%นะครับ เทรดอยู่ที่ราคา 1,133 นะครับ US ดอลลาร์นะครับ Market Cap อยู่ที่ 133.58 billion US ดอลลาร์นะครับ อันดับที่3นะครับ Tether นะครับ เมื่อวานก็ขึ้นมา 1.65%นะครับ เทรดอยู่ที่ราคา 1.01 นะครับ US ดอลลาร์ Market Cap อยู่ที่ 22.16 นะครับ billion US ดอลลาร์นะครับ XRP นะครับก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นมา 8.38%นะครับ เทรดนะครับอยู่ที่ราคา 0.24 นะครับ US ดอลลาร์นะครับ Market Cap อยู่ที่ 11.33 นะครับ billion US ดอลลาร์นะครับ อันดับ 5 ครับ Litecoin นะครับ LTC นะครับ เมื่อวานก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ เขียวเลยนะครับ 3.39%นะครับเทรดอยู่ที่ราคา 161 จุดนะครับ97 นะครับ Market Cap อยู่ที่นะครับ 10.89 billion US ดอลลาร์นะครับ อันดับที่ 6 นะครับ โอ้โห อันนี้ตัวจี๊ดจ๊าดเลยครับนะครับ เป็นตัว favorite ของผมเลยนะครับ Cardano นะครับขึ้นขยับมานะครับจากเมื่อวานนะครับขึ้นอันดับ 6 มาแล้วนะครับแซงหน้า Polkadot มาแล้วนะครับเมื่อวานขึ้นมาอีก 17.81 นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับเทรดอยู่ที่ราคา 0.29 นะครับ US ดอลลาร์นะครับ Market Cap อยู่ที่ 9.17 billion US ดอลลาร์นะครับอันดับ 7 ตกลงไปนะครับ Polkadot นะครับ เมื่อวานตกลงไปประมาณ 1% นะครับเทรดอยู่ที่ราคา 9.8 นะครับ US ดอลลาร์นะครับ Market Cap อยู่ที่ 8.91 billion US ดอลลาร์นะครับอันดับ 8 ยังเหมือนเดิมนะครับ Bitcoin Cash นะครับขึ้นมาเมื่อวานนะครับอยู่ที่ 6.13% นะครับ เทรดอยู่ที่ 439 นะครับ US ดอลลาร์ Market Cap อยู่ที่ 8.2 นะครับ billion US ดอลลาร์อันดับที่ 9 นะครับ Chainlink นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ อยู่ที่อันดับ 9 แล้วก็คือเทรดอยู่ที่นะครับเมื่อวานเดี๋ยวเขา เมื่อวานขึ้นมา 12% นะครับแล้วก็เทรดอยู่ที่ราคา 16 นะครับ US ดอลลาร์นะครับ Market Cap อยู่ที่ 6.47 billion US ดอลลาร์นะครับและอันดับสุดท้ายอันดับที่ 10 นะครับน้องใหม่มาแรงนะครับจริงๆแล้วก็ไม่น้องใหม่นะครับแต่ว่าเป็นเหรียญที่ดีมากๆนะครับถ้าใครอยู่ในห้องเรียนผมนะครับก็จะทราบดีนะครับ Stellar นะครับ XLM นะครับ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องเหรียญ Stellar XLM นะครับก็สามารถเข้ามาศึกษาในห้องเรียนผมได้นะครับเมื่อวานก็ขึ้นไปที่ 45.53% นะครับเทรดอยู่ที่ 0.2 นะครับUS ดอลลาร์นะครับ Market Cap อยู่ที่ 6.4 นะครับ billion US ดอลลาร์นะครับและนี่ก็คือ 10 อันดับนะครับ Top 10 นะครับที่กำลังมาแรงในปี 2021 นะครับใน Coin Market Cap นะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปนะครับ ดูนะครับ กราฟนะครับมาวิเคราะห์นะครับ Bitcoin นะครับ เราจะมาวิเคราะห์ Bitcoin นะครับก่อนที่เราจะไปดูกราฟวันนี้นะครับสดๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาที่ 7:09 น.นะครับตามเวลาท้องถิ่นประเทศออสเตรเลียนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีผมมีคอร์สเรียนนะครับ รุ่นที่2นะครับปี 2021 นะครับในห้องเรียนนะครับก็นะครับตอนนี้นะครับนักเรียนรุ่นที่ 1 ของผมเมื่อปีที่แล้วนะครับก็นะครับทำกำไรไปแล้วนะครับ เกือบจะทุกคนเลยนะครับแทบจะทุกคนเลยเกือบ 300% นะครับอย่างต่ำนี่ 200% นะครับได้กันไปแล้วทั่วหน้านะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังบางท่านนี่ถึง 300% ไปแล้วนะครับหลังจากที่ตั้งแต่เรียนกับผมมาเมื่อปีที่แล้วนั่นคือรุ่นที่1นะครับก็วันนี้ก็จะมีเปิดรับสมัครรุ่นที่2นะครับจำนวนจำกัดนะครับซึ่งในคลาสนี้ก็จะมี2ห้องนะครับมีห้องนะครับ Signal แล้วก็มีห้องเรียนนะครับเราจะเรียนกันทุกๆวันเสาร์นะครับก็ จะสอนอะไรบ้างนะครับในห้องนะครับก็จะมีสอนตั้งแต่ปัจจัยพื้นฐานนะครับ ข้อมูลเชิงลึกนะครับจากต่างประเทศนะครับซึ่งรับรองได้นะครับไม่มีนะครับบางสื่อบางกระแสนะครับที่เมืองไทยนะครับก็ยังไม่มีนะครับข้อมูล เชิงลึกนะครับที่ผมนะครับเอามาเผยแผ่แล้วก็มาสอนในห้องเรียนนะครับ แล้วก็นะครับสอนในด้าน Technical Analysis ครับในการอ่านกราฟนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ EMA นะครับ Line Pattern นะครับหรือ Candlestick Pattern นะครับรวมทั้ง Triangle นะครับ Pattern ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น pattern หลักๆนะครับที่ผมสอนอยู่ในคลาสนะครับสอนให้อ่านกราฟเป็นนะครับแล้วก็จะมีการสอนนะการเข้าซื้อนะครับในราคาที่เหมาะสมในราคาที่ต่ำในราคาที่ถูกนะครับสอนแนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็สอนนะครับ บริหารจัดการนะความเสี่ยง portfolio นะครับให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็นะครับ สร้างกำไรได้มากที่สุดนะครับมาวิเคราะห์เจาะนะครับว่าจะขายตรงไหนที่จะได้กำไรสูงสุดนะครับและ bull run นะครับจะจบเมื่อไหร่นะครับและตลาดจะเปลี่ยนเป็นนะครับตลาดขาลงหรือ bear run เมื่อไหร่นะครับก็จะมีสอนกันอยู่ในคลาสนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็ inbox นะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับหรือว่า add ไลน์ผมมาคุยกันได้นะครับก็เปิดรับจำนวนจำกัดนะครับรุ่นที่2นะปี 2021 นี้ นะครับเอาละครับ มาดูนะครับ Bitcoin กันเลยครับตอนนี้นะครับก็เราจะเห็นนะครับว่า ราคา Bitcoin นะครับ เรามาดูใน time frame นะครับ H1 นะครับก่อนนะครับมาดู time frame H1 นะจะเห็นว่าผมจะซูมให้เห็นว่าเมื่อวานนะครับต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ผมแจ้งเพื่อนๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็น pattern นะครับ triangle นะครับก็ทะลุขึ้นไปนะครับ แล้วก็ W pattern นะครับก็ ทะลุขึ้นไปนะครับ ถึงเป้าหมายที่ผมแจ้งไปแล้วนะก็คือเมื่อวานนะครับก็คือ all time high เก่านะครับก็คือ 34,843 นะครับก็หลายท่านอาจจะเก็บกำไรไปแล้วด้วยนะครับเก็บกำไรสั้นไปแล้วเก็บสั้นไปนะครับแต่ถ้าใครที่เทรดลงทุนระยะยาวของผมนะก็ไม่มีปัญหานะครับก็เรายังถือกันอยู่นะครับก็เรียบร้อยแล้วครับก็ถึงนะครับก็ไป test นะครับไปแตะแล้วก็ทำ new high ใหม่ด้วยนะครับอยู่ที่ 35,878 นะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อคืนนี้โดยประมาณนะครับก็ขึ้นไปทำ new high ใหม่นะครับแต่ก็โดนย่อกลับลงมาอีกครั้งนะครับแล้วยังไงจะไปต่อยังไงครับนะครับถ้าเรามาดูครับเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ย่อตัวลงมาอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับ หลังจากเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วนะครับย้อนกลับไป2ชั่วโมง2ชั่วโมงที่แล้วใน time frame H1 เห็นไหมครับขึ้นไปทำ high นะครับ ครั้งที่2นะครับขึ้นไป test ครั้งที่2นะครับหลังจากเมื่อช่วงกลางวันนะครับขึ้นไป ทำ new high แล้วเมื่อ2ชั่วโมงที่ผ่านมาขึ้นไป test อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยผมเตะ นะครับผมติ๊กให้ดูเห็นไหมครับ 35,878 นะครับขึ้นไป test ครั้งที่2ก็ไม่ผ่าน นะครับไม่เป็นไรเป็นปกตินะครับแต่นะครับ มาดูปรากฏการณ์แล้วมาดูสิ่งนะครับที่ให้เพื่อนๆจับตาดูให้ดีตรงนี้เห็นไหมครับผมจะซูมให้ดูนะครับ ถ้าเราดูใน time frame นะครับM15 มาดู time frame M15 เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับเห็นไหมครับนี่เราอยู่นอกกรอบนะครับนี่เราทะลุนะครับtriangle ของเมื่อวานแล้วนะครับนี่เราต้องแยกกันนะครับเราจะมาทำนะครับ pattern ใหม่นะครับกำลังฟอร์มนะครับ pattern ใหม่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับตอนนี้ Bitcoin กำลังจะฟอร์มอะไรครับกำลังจะฟอร์มเห็นครับวิ่งลงมาที่ย่อตัวมาที่ 34,400 นะครับมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมานะครับตรงจุดนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ มีโอกาสที่ตรงนี้เลยครับจุดนี้ครับ ผมจะตีครับ เป็น triangle นะครับ เป็นคนละตัวกับเมื่อวานนะครับ triangle จะมี 3 ตัวนะครับ pattern นะครับ ตัวนี้จะเป็น ascending นะครับ ascending triangle นะครับ อันนี้ผมตีให้ดูสดๆเลยนะครับ ตีให้ดูสดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่า ทำไมถึงเป็นนี่ทำไมถึงว่าเป็นascending นะครับ ไม่ใช่ symmetric นะครับ ascending เนี่ยจะเป็นด้านบนจะเป็น flat ก็คือไป test เห็นไหมครับ จะไป test นะครับ ราคา all time high 2 ครั้งเห็นไหมครับ นะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวนะครับผมกำลังตีให้ดู เห็นไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ให้เห็นชัดๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะตีให้ดู ขออนุญาตนะครับ จะซูมให้ดู ซูมให้ดูใน H1 นะครับ ที่ผมตีเมื่อกี้นะครับ จะให้เห็นว่าเป็น นะครับ triangle นะครับ โอเคครับ นะเป็น triangle ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ชัดๆนะครับ อาจจะยังไม่เห็นปลายมันนะครับเห็นไหมว่า เอา day one ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะเห็นไหมครับเป็น triangle นะครับเห็นไหมครับนะครับย่อลงมาเสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับลงมาไม่แตะด้วยครับไม่แตะนะครับที่ผมเพิ่งตีสดๆเลยเห็นไหมครับ นี่ผมเพิ่งตีสดๆให้เห็นเลยเห็นไหมครับลงมาต่ำนะตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับถ้าใครเข้ามาทันตรงนี้ครับซื้อได้เลยนะครับ triangle ตรงนี้นะครับเข้าซื้อที่ราคานี้ได้เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ แต่เนี่ยครับ triangle ตัวนี้นะครับถ้า break out นะครับ 80% นะครับมีโอกาสที่จะ break out ขึ้นไปนะครับและ 20% นะครับมีโอกาสนะครับที่จะไป test นะครับเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับ ถ้า break out ลงเนี่ยครับโอกาสที่มา test จุดนี้ครับ โอกาสที่มา test อยู่ที่ 30,000นะครับ 33,000นะครับโดยประมาณนะครับจุดที่1นะครับโอกาสที่ย่อตัวลงมานะครับ ถ้าทะลุ triangle ตัวนี้นะครับถ้าทะลุ triangle ที่ผมตีอยู่นะครับ ก็จะวิ่งลงไปหาที่ 33,000นะครับจนถึงนะครับแนวรับอีกแนวรับหนึ่งนะครับก็คือ 30,000ถ้วน นะครับ เห็นไหมครับ ถ้า break out ลงไปข้างล่าง โอเคไหมครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวนะครับ ascending triangle ตัวนี้นะครับ ที่ผมตีให้ใหม่เนี่ยนะครับ มีประสิทธิภาพเนี่ยเรียกว่า 80-90% นะครับ effective นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะพลาดมีแค่ 10-20%เท่านั้น หมายถึงว่าที่จะ breaking down นะครับ โดยปกติของ pattern นี้ก็คือจะ breaking up นะครับ จะ breaking ขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็นะครับจะเป็นนะครับ ตรงนี้ผมจริงๆแล้ว W จริงๆ W เนี่ยผมยังไม่อยาก ตีให้ดูอีกนะครับ เพราะยังไม่ confirm W นะครับ W เดี๋ยวดูนะครับว่าอาจจะเป็น W ใน time frame H1 หรือไม่ เป็นไปได้ครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังราคาดันขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ถ้าดูใน H1 เนี่ยจะเป็น W ตัวเล็ก นี่ครับผมขีดให้ดูเห็นไหมครับ เพราะนั้นโอกาสที่จะ break ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าครั้งที่ 3 เนี่ยนะครับ ฟังดีถ้าครั้งที่ 3 ขึ้นไป test 35,895 ไม่ผ่านเนี่ยมีโอกาสโดนทุบลงนะครับ มีโอกาสย่อตัวลงสูงมากๆนะครับ แต่ถ้าครั้งที่ 3 ทะลุนี่ไปเลยครับ เป้าหมายนะครับ เพื่อนๆฟังให้ดีนะครับ ถ้าครั้งที่ 3 นะครับ ขึ้นไป test นะครับ 35,895 ได้สำเร็จนะครับ จะนะครับวิ่งไปหาเป้าใหม่นะครับ แนวต้านใหม่ที่โดยประมาณนะครับ 38,000นะครับ 38,000 US ดอลลาร์นะครับ ถ้านะครับ breaking out นะครับ ascending triangle ตัวใหม่ที่ผมตีนะครับ แล้วผ่าน 35,895 ตรงนี้นะครับ แน่นอนครับ เจอกันที่ 38,000นะครับ โดยประมาณกลมๆ หรืออาจมากกว่านั้นนะครับ อย่างน้อยจะได้เห็น 38,000นะครับ ตรงนี้ก็นะครับให้เพื่อนๆนะครับนำไปพิจารณานะครับนำไปวิเคราะห์แล้วก็นะครับวางแผนการลงทุนอย่างระมัดระวังนะครับ ป้องกันความเสี่ยงให้มากที่สุดนะครับ โอเค เพื่อนๆท่านใดมีคำถามอะไรก็สามารถ inbox แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวต่อไปนะครับ เราจะมาดูนะครับ Ethereum นะครับ Ethereum เป็นยังไงบ้างครับ เหมือนกันครับ Ethereum นะครับ ตอนนี้นะครับให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ Ethereum นะครับ หลายท่านสงสัยและถามมานะครับ Ethereum ให้ดูตรงนี้ครับ Ethereum นะครับ all time high เขายังอยู่ที่ 1,373 นะครับ เขาจะตามหลัง Bitcoin นิดนึงนะครับ เขายังไม่ได้ทำลาย all time high นะครับ all time high ยังทำไม่สำเร็จนะแต่ว่าตอนนี้ สิ่งที่น่าดีใจก็คือตอนนี้ผ่านแนวต้านใหญ่สำคัญมาแล้วนะครับ แนวต้านสำคัญคือนะครับ มาดูนะครับ แนวต้านสำคัญก็คือ ตรงนี้ครับ แนวต้านสำคัญนะครับก็คือราคาอะไรครับ11,000ขอโทษครับ 1,110นะครับ อันนี้เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ 1,110 นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถนะครับทะลุนะครับแนวต้าน ใหญ่เลยแนวต้านสุดท้ายแล้วเห็นไหมครับ ผ่านไปแล้ว ถ้าวันนี้นะครับหรือในสัปดาห์นี้นะครับ Ethereum นะครับสามารถยืนเหนือราคาก็คือเปลี่ยนแนวต้านเป็นแนวรับนะครับ เปลี่ยนแนวต้าน 1110 เห็นไหมครับ ที่ผม mark ไว้ให้นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นรับคือถ้ารับได้นะครับเนี่ยตอนนี้ขึ้นไปกำลังย่อตัวกลับมานะครับ หรือนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปทำนะครับยอด high เมื่อวานนะครับ 1,200 1209 นะครับ เดี๋ยวผมตีเส้นให้ดู นะครับ เป็น high สำหรับเมื่อวานนะครับ แต่ยังไม่ใช่ all time high นะครับ เห็นไหมครับตรงนั้นด้านบนนะครับ ถ้าเกิดไป test อีกครั้งแล้วผ่านขึ้นไปเนี่ยนะครับโอกาสที่จะขึ้นไปทำลาย all time high เนี่ยสูงมากๆ อาจจะเห็นในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าแท่งเขียวมาหลายวันเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ให้สังเกตที่จุดนี้เลยนะครับ ทุกท่านนะครับ จุดนี้ถ้าใครจะเข้าซื้อนะครับ 1110 นะครับตั้งซื้อได้นะครับ เป็นแนวต้านที่ผมเชื่อว่าจะเปลี่ยนเป็นแนวรับ นะครับ เชื่อว่าตรงนี้นะมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่แนวต้าน 1110 US ดอลลาร์เนี่ยนะครับ จะเป็นแนวรับนะครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้ารับอยู่เนี่ยไปยาวเลยครับ ทะลุ all time high แน่นอน แล้วก็จะตาม Bitcoin ไปทำ new high ใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ Ethereum ตอนนี้ก็อาจจะตามหลัง Bitcoin อยู่นิดนึง ก็คือหมายถึงในด้านของปรากฏการณ์ในด้านของกราฟของเขานะครับ ก็คือยังไม่ทำลาย all time high นะครับ แต่ว่ามาแน่นอนครับนะครับ ปัจจัยพื้นฐานดีมากๆนะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นจุดอ่อนที่จะทำให้ Ethereum ไม่ไปไกลนะครับ ตรงนี้เป็นแค่เพียงว่าเขาช้ากว่า Bitcoin นิดนึง ช้า Bitcoin ไปก้าวหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ก็ไล่มาติดๆนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีคำถามอะไรก็ทักไลน์นะครับ หรือว่า inbox มาคุยได้ add ไลน์มาคุยกับผมได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะครับ แล้วก็นะครับ มีคำถามนะครับ หรือว่ามีอะไรนะครับ คอมเมนต์นะครับก็สามารถนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ทักไลน์มาคุยกัน add ไลน์มาคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆ Subscriber นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ